สนับสนุนโดย ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ สูตรน้ำมันสกัดเข้มข้นจากผิวส้ม อาบโชกุอาบตำนานแห่งพืชพันธุ์ธรรมชาติทรีบอร์ดแบน6เมกได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศ โทร 1530 ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศตราโรซาเด็ดที่เนื้อดีที่ซอส โปเตโต้สปิกกี้ซีรสใหม่ มันฝรั่งแท่งรสเข้มข้นจากกูลิโกะยาอมแก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว อมแก้ไอชุ่มคอละลายเสมหะ
เห็นบอกว่าที่บ้านพี่นี่ใครใส่ยีนห้ามนั่งโซฟา
เฮ้ยทำจริง
จริงเหรอ
คือ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงหรือเปล่า
ไม่ใช่คือบ้านพี่เนี่ยส่วนมากทุกอย่างจะเป็นสีขาวหมดไงเก้าอี้ขาวนะ
เออสะอาดครับ
ใช่แล้วก็ปกติเนี่ยอย่างเวลารถเราเนี่ยเรานั่งก็ส่วนมากก็จะเป็นเบาะสีครีมใช่ไหมเราเห็นเลย
ครับพี่
ค่ะ
ว่าเฮ้ยเวลาคนนุ่งเกงยีนขึ้นมาพอบ่อยๆปุ๊บเนี่ยสีมันติดเบาะนะมันเลอะนะ
เลอะ
สีเกงยีนใช่ไหม
ใช่เราเห็นแบบนั้น
ใช่
สีน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
นะเราก็เลยมีความรู้สึกโอ้โหแน่นอนเลยแบบนี้เนี่ยถ้าเข้ามาบ้านเราพอสีขาวปุ๊บเราก็เลยซื้อเก้าอี้สีดำไว้ถ้าใครนุ่งกางเกงยีนมา
ให้นั่งเก้าอี้ดำอย่างเงี้ย
พี่พูดตรงๆนะเชิญนั่งค่ะผายทางนี้ อย่างนี้เชิญนั่งคือจำกัดพื้นที่เลยว่ากำหนดขอบเขตพื้นที่คืออยู่เก้าอี้สีดำ
บอกเลย
พี่เนียบนะ
เนียบมากนะพี่ตู่
มันฮะ
เนียบนะ
เนียบเนียบนะพี่
เนียบ
เป็นเนี้ยบหรือเป็นคนโรคจิตก็ไม่รู้
ไม่ ไม่อย่างนั้น
พยายามเรียกคำ
พูดได้สองอย่าง
คนเนียบ
นะเป็นคนเนียบ
มีคนหลายคนเป็นคนเนียบแก้วนี่เขาก็เนียบนะพี่นะโต๊ะ
อยู่กับแก้วดีกว่า
พี่กับแก้วของพี่ครับ
อยู่กับแก้วดีกว่า
พี่โต๊ะทำงานเขาก็จัดเป็นระเบียบของเขานะ
ใช่ไหมแก้วมันต้องอย่างนั้น
ใช่ก็เป็นอย่างนั้น
นี่แก้ว
ดินสอ
นี่พับวันหนึ่งเดินกลับเข้าบ้านพับวันนี้มีคนมาบ้านเหรอรู้เลยพี่
รู้ใช่เรารู้
ของขยับ ของขยับ
ถูก
เห็นหมอนใบนั้นมันเอียงไปนิดนึง
เราเป็นโรคเหมือนคนจับผิดหรือเปล่าไม่รู้นะหรือบางทีเนี่ยเราจะมีล่อลวงไว้อย่างเช่นที่บ้านเนี้ยเสร็จปุ๊บ
ฮะ
พี่มีล่อลวง
ฉันจะ
ล่อลวง
ล่อให้เขาทำผิดเงี้ยเหรอ
ล่อให้เขาทำผิด
ว่าล่อลวง
จับผิดว่าแม่บ้านได้ทำบ้านสะอาดไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมดิฉันก็จะแบบประมาณแบบทิ้งเศษไว้นิดหนึ่งเท่าที่แบบมองไม่เห็นอ่ะเป็นเศษผงแค่นิดหนึ่งขาวๆใช่ไหมเสร็จปุ๊บเคาน์เตอร์ในห้องน้ำเป็นสีดำรู้เลยวันนี้เธอไม่ได้เช็ดใช่ไหม
โอ้พี่
เอ
รู้เพราะไอ้เศษนั้นมันยังอยู่ไงลูกนี่วิธีแบบ
้ ย
พี่ลุกคุยกันรู้เรื่อง
อย่างนี้ใช่ไหมแก้ว
คุยกันรู้เรื่องคุยรู้
มันจริง
อ๋อคุย
เรื่อง
นะแก้วมันหงุดหงิดนะนิดนึงหงุดหงิดนะ
กันรู้เรื่อง แก้วนี้นะพี่นะแก้วนี้นะ
จิต
จริง
เปิดตู้เย็นมานะ ของนี่เรียงเป็นตับ
ใช่แล้วว่าบาง
อย่างกันในร้านนะพี่
อย่างแม่บ้านเงี้ยอย่างเช่นเนี่ยสมมติว่าผลิตภัณฑ์มันหันหน้าหันหน้าอย่างเงี้ยบางทีหันหน้าบ้างหันหลังบ้างไม่ได้มันต้องยี่ห้อหันหน้าหันหน้าหันหน้า หันหน้าหันหลังอะไรบ้างเงี้ย
อย่างนี้เลยนะ
มันต้องแบบนั้นใช่ไหมตัว
ไม่ใช่ร้าน
มันจะได้เห็นมันจะได้เห็นว่าไอ้ที่เราจะกินคืออะไร
ถูก ใช่ ไอ้ขวดกลมๆกลมๆก็อยู่กลมๆไอ้เหลี่ยมๆก็อยู่เหลี่ยมๆนะจ๊ะไอ้สูงก็ต้องเตี้ยเตี้ยเตี้ยสูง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 ไม่ใช่ตุเตี้ยสูงสูงเตี้ยมันน่าเกลียดว่ะ
เหมือนกันใช่ไหมแก้ว
ไม่แต่นี่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีระเบียบต้องบอกว่าอย่างนั้น
ฮะ จริง
อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ตู่กุ้ง
ให้พี่ตู่พาไปหาแม่
ไปพบคุณแม่สักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะไปค่ะพี่ตู่
แม่อยู่เหรอ
แม่
แม่
จริงป่ะ
อยู่แม่เดี๋ยวแม่
อยู่ค่ะเดี๋ยวให้แม่ทำข้าวให้ทาน
แม่อยู่ครับแม่อยู่
ทำข้าวให้ทาน
ฉันได้ทานข้าวฟรีอีกแล้วมื้อนี้
เชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับพี่เดี๋ยวออกมาคุยกันต่อพี่
เอโย เจอกันเจอกันจ้ะ บายบายบาย
นี่ไปกับกุ้งทางนี้พี่
จ้ะทางนี้เหรอนี่ปีโนสิ
เฮ้ย เดี๋ยวไปอยู่ไม่ได้นะ
ทำไม
ไอ
ทำไมอ่ะ
้
ทำไมอยู่ไม่ได้
พริตตี้จะไปนวดพ่อไง
พ่อพี่สบายไปแล้วป่านนี้โอ้โหสบายเนื้อไม่ตัวหาย
ใช่สบายไปแล้วพ่อสบายไปแล้ว ไปไม่เจอหรอกทำบุญไปดีกว่า
แม่ง ไอ้บ้าไม่ทันแล้วเดี๋ยว
เนื้อไม่ตัวหายหมดเจอแค่นี้
ไม่ได้เดี๋ยวต้องไปจัดการมัน
ดูดิ
คุยซะนาน
พ่อสบายก็ไม่ชอบ
ตู่นันทิดามา
สวัสดีค่ะแม่
น่ารักอันนี้พี่บี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้พี่บี้
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะพี่
ครับสวัสดี
ค่ะ
ตู่
ครับ วันนี้มาเยี่ยมเหรอฮะ
ใช่ฮะ
ตายแล้วถ้างั้นสงสัยต้องทำ
ชวนพี่ตู่มาเที่ยวบ้าน
ช่วยแม่ทำแทนผมแล้วล่ะครับ ผมต้องออกไปก่อน
อ้าวทำไมชิ่งเร็วอย่างเงี้ย
ผมรออยู่ตั้งนานแล้วครับ ว่าจะมีใครมาแทนผมหรือเปล่าเชิญแล้วกัน
ไปแล้วเหรอคะพี่บี้
แค่นี้เลยนะพี่บี้
เชิญ ไปแล้วครับ คุณแม่เชิญคุยนะครับสวัสดีครับ
อยู่ด้วยกันก็ได้เพราะพี่จะช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ
ไม่เอาครับ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปดีกว่า
คุณแม่หนูตั้งใจจะมาทานเดี๋ยวเจอกันค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคลูก
พี่ตู่ปกติเข้าครัวไหมคะพี่ตู่พี่ตู่มา
พี่ตู่ยืนข้างนี้
ไม่เพราะฉันเป็นคนเหม็นทุกอย่าง
ยืนข้างนี้ค่ะพี่ตู่ เอาเห็นไหมคะแม่คะหนูเจอพี่น้อง
น้ำ มันคุณแม่จะทำเมนูอะไร
เจอพี่น้องแล้วค่ะแม่
วันนี้เราจะทำปลาดุกฟูผัดพริกขิงค่ะ
ค่ะ
เป็นของโปรดของพี่อ่ะชอบมากที่สุดเลย
ชอบไหมคะพี่ ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะพี่ตู่คะ
อ้าวชอบมากก็ต้องหัดทำสิคะ ปลาดุกเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องมาย่างนะคะ
ค่ะ
เวลาเราจะซื้อปลาดุกเนี่ยก็ต้องซื้อปลาดุกย่างชนิดไม่ย่างไม่แห้งลูกถ้าย่างแห้งแล้วเนี่ย
ค่ะ มันยังไงคะ
มันจะทำแล้วไม่ฟูแล้วเราก็แกะก้างออกมันจะมีครีบมีก้างตรงกลางอะไรแกะออก
ค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
แกะออกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วเราก็มาสับ สับมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ
สับจนได้อย่างนี้อ๋อโอเคค่ะ
เนี่ยฮะมันก็เป็นอย่างนี้ฮะ
ให้ละเอียดอย่างนี้ แล้วอ้าวไม่เตือนลูกบ้างเลยเดี๋ยวก็
เฮ้ย
อ่
กระเด็น
ต้องอยู่อย่างนี้
ะ เนี่ยค่ะ
แม่ใช่โอ้โหโอ้โหนี่โอ้
ว้ายแม่มาทางนี้เลยแม่
เห็นไหมคะเห็นไหมคะพี่คะ
ฉันมาทางนี้มาทางนี้จริงด้วย
พี่ตู่เห็นไหมคะพวกนี้แหละค่ะจากทางนี้ทั้งนั้นนะคะ
ที่เราไม่ชอบเพราะอย่างนี้ไง
ใช่ค่ะพี่คะ
ไม่ถ้าเราทำเราต้องใส่อย่างนี้
ถูก
ถุงมือแขน
เฮ้ยเรา
นั่ง
ยาว
มีค่ะอ้าวหายไปไหนหมดแล้วไม่มีซะแล้ว
ไกลๆนั่งไกลๆ โอเคโอเคเรารู้แล้วว่าพวกนี้ไม่ชอบ
แม่แล้วต้องไฟต้องแรง
ไฟเวลา
เลยเหรอคะ
แรงค่ะ
เราทอดเนี่ยต้องค่อนข้างแรง
แรง อ่ะตอนนี้มันไม่น่าจะกระเด็นแล้วแม่กุ้งช่วยนะ
อย่าไว้ใจอย่าไว้ใจกุ้งพี่ยังนั่งขนาดนี้เลยเธอ
ทำอะไรบ้าง พี่ตู่นั่งไกลไว้ไม่เป็นไรค่ะเพราะกุ้งก็เสียไปข้างนึงแล้วให้มันเสียต่อไป ค่ะ
ทอดจนกระทั่งมันเหลืองแบบนี้นะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมาผัดน้ำพริก เป็นน้ำพริกแกงคั่ว
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะทำผัดพริกขิงเนี่ยเราควรจะโขลกผิวมะกรูดให้มันเยอะหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแม่
มันจะได้ออกหอม
ปิดเลยไหมคะแม่
ตำเข้าไปด้วยกัน
ได้ค่ะ
พริกแกงนี่เหมือนพริกแกงที่เราแกงอย่างเช่นแกงแดงแกงเผ็ดแ
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
กงอย่างนั้นเหมือนปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็จะผัดน้ำพริกแกงให้หอมอันนี้ก็กระเด็นเหมือนกันนะพี่ตู่
ค่ะ ระวังนะคะพี่ตู่
ยืนทางไหนก็มาทางนี้นะ
ค่ะ
<laughs>
เราต้องออกไกลนิดนึง
อือฮะ
นี่นะคะแม่ ช้อนเผื่อจะตัก
นี่น้ำตาล
แต่หอมจัง
อือฮึฮะ ผัดไปเรื่อยๆใช่ไหมอือฮึ
น้ำปลา
ใส่น้ำปลา
แม่ที่มันติดกระทะอยู่นี้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ต้องคนไว้เรื่อยๆอ่ะกุ้งพี่ว่า
ค่ะ
ไม่มีสูตรใช่ไหมคุณแม่
น้ำปลาน้ำตาลเดี๋ยวให้พี่ตู่ชิม
ค่ะเดี๋ยวให้พี่ตู่ชิม
น้ำปลาน้ำตาลอันนี้ตัด
อ๋อคุณแม่ไม่ใช้ตวงตามสูตรไม่ว่าน้ำพริกเท่าน้ำพริกแกงเท่านี้แล้วมันอย่างนี้
แหมตับ ไม่หรอกค่ะเพราะว่าแต่ละบ้านก็ทำมากทำน้อยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อค่ะแม่
ก็เราก็ชิมตามรส
ใช้ชิมเอา
ใช้ชิมเอา
ของบ้านเราอะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่คือเราตัดรสด้วยมะขาม
ตัดรสด้วยมะขาม
น้ำมะขามเปียก
มะขามเปียก
เค็มด้วยน้ำปลา
ค่ะ โอเค
มะขามเปียกน้ำปลาน้ำตาลปี๊บ
แล้วก็หวานด้วย
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ถ้ามันใช้น้ำตาลทรายมันจะไม่อร่อยใช่ไหมแม่จ๋ามัน
ค่ะ
ถ้าอยากให้หวานแหลมก็น้ำตาลทรายโรยได้ลูก
ค่ะ กินมาแล้วใช่ไหมคะพี่คะ
เอาลองชิมหน่อยลูกลองชิมหน่อย
แต่จะเผ็ด
ชิมจากอันนี้เหรอคะแม่
ได้ชิมไปเลย
พี่ตู่ค่ะพี่ตู่ชิมนิดนึง
ร้อน
ใบมะกรูดซอยนะคะ
ร้อนพี่ตู่ถือไว้ก่อนนะ
ต้องซอยฝอยๆ
เป็นไงคะพี่ตู่
มันอร่อยแล้วนะคุณผู้ชมนี่มันจริงๆแล้วเนี่ย
เค็มเค็มไหมคะแม่คะ
มันอร่อยอ่ะ
กุ้งชิมสิ
กำลังดีหมดเลยอ่ะ
กองดีหมดแล้วเหรอคะ
นี่เขาเรียกว่าประสบการณ์รู้ป่ะถ้าเป็นเราเนี่ยนะ
ถูก หยอดไปเดี๋ยวก็แก้นู้นแก้นี้
เดี๋ยวอีกนิดหยอดไปเรื่อยจนมันไหม้อ่ะ
ดูใครจะดีใจมากที่ลูกได้เสียงนั้น
เห็นไหม
ครับพี่
โอ้โหอันนี้มาทั้งโขลงมาทั้งโขลง
หนูเกือบจะเอา หนูเกือบเอากล้วยอ้อยเข้าปากแล้วเนี่ย
กำลังจะบอกว่าเปลี่ยนเป็นแรดมั่งไม่ได้เหรอเคยได้ยินไหมเสียงแรดอะ
แม่ กุ้งว่าเหมือนขาดเค็มอีกแล้วค่ะแม่ เหมือนขาดเค็ม
กุ้งกับ
นิดนึงนะ
ค่ะ
เหมือนเดี๋ยวนะแม่ถ้า
หยุดหยุดแม่
ตัวเองว่าไม่เค็มเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
กุ้งว่ายังมันเหมือนกับมันต้องคลุกกับปลาอีกนะคะพี่ตู่
อ๋อ
นี่เราผัดไปเรื่อยๆนะถ้างั้น
อ่าฮะ
แม่
คนไปเลย คนไปเลยหรี่ไฟให้อ่อน
เฮ้ยดูง่าย
ชอบอ่ะจริงๆทำไม่ยากเลยนะเนี่ย
ง่ายมากค่ะ
ทำไม่ยากหรอกลูก ถ้าเรารักที่จะทำนะ
พอดีเราไม่รักไงที่จะทำ
กินมาแล้วกินมากินมา ใส่พริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้าก็เพื่อความสวยงามเท่านั้นเอง
แค่นี้ เฮ้ยง่ายมากอ่ะ
โอ้แล้วคลุกข้าวร้อนๆนะ
ถูก
กุ้งมีข้าวหรือเปล่าล่ะคะมีข้าวก็
ข้าวมีสิคะมี
พด เพราะมันต้องคลุกกับข้าว
เวลาทำจริงๆได้คั่วจนมันแห้งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ลูก
ดูน่าเกลียดจังเลยอ่ะ
ไม่น่าเกลียดเพราะเราก็ดูด้วย
เหมือนแบบ
เราก็ดูด้วยเราก็ทานด้วยค่ะ
ช่วย ก็ไม่ช่วยนะแล้วยังแถมมาทานอีก กุ้งแต่อันนี้ไม่ยากเลยนะทำเนี้ย
ไม่ยากจริงพี่แล้วดูเก่งนะพี่ตู่ทำได้ดูเก่งนะก็ว่าดูยากนะ
ง่ายกว่าทำแกงอีก ดุง่ายถ้ามันเป็นปอกป
ผัดพริกขิงปลาดุกฟูแมู่ไม่เห็นมีขิงเลยค่ะแม่
มัน
ก็ผัดพริกขิงอะ
แม่ทำไมเขาถึงก็ขิงปลา
แม่ใส่แต่พริกอะ
ก็โบราณเขาเรียกมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตายเลยจะขึ้นไปถามคนที่แก่ๆบนสวรรค์
ดุกฟูเนาะ
นั่นไงครับ เป็นเรื่องจนได้ครับคุณกุ้งแม่เอาเป็นว่ายังไม่อยากรู้ขนาดนั้นก็ได้ครับคุณแม่ พักกันสักแป๊บ แล้วกลับมาหานะจ๊ะนะจ๊ะกับพี่ตู่นันทิดากันต่อนะครับ